ไปลุยกันต่อเลย
โอ้ยวิวสวยมาก
เดี๋ยวมันให้เราเล่นภารกิจเดิมมันเนี่ย
Act หนึ่ง Act หนึ่งด่าน สอง
That was a pharaoh by
ชัวร์นะ
Actually worked.
ครับ
<laughs> Hardly saw a twitching tail or a beady
ด่านที่สองนะ
ไปเร็ว
ไปลุย
เฮ้ยเรามี assassin ว่ะ นักธนูเป็น assassin แล้ว โอ้โห ผมฟันช้ามากแต่แรงมาก
ปาด วิ่งเยอะอยู่
โอ้โหแบบต้องเหวี่ยงรอเลย
นี่เออ
โอ้ เปิดได้ <laughs> เนี่ยเราชอบทำลายอ่ะ
อ๋อ นี่นี่ วิธีการเปิดประตูที่ถูกต้องครับทุกคน
เฮ้ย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  คนนั้นเขามันมือน่ะเขาไปคนเดียวเลย
โอ้โหเขาโอ้โหเขาไม่แบ่งใครเลยเขาถือดาบคู่อะเนาะมันก็แบบ
มันมือ มันไวมันไว
ใช่ใช่
นี่ผมฟัน แล้ว damage ผมแรงมาก
เออขวดเลือด เออ ลุมฟันลุมฟันลุมฟัน
เหวี่ยงดาบแบบ โอ้โห
เออ
ผมโดนดึงผมโดนดึงผมโดนดึง
โอ้โหโอ้โห
เราต้องกันด้วยนะอย่าลืมกันนะกดขวา
เอ้ยผมตายแล้วเนี่ย
บล็อก เกียร์อยู่ไหนอะ
ผมโดนดึงมาไกลมาก
เฮ้ยอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยวไปกำลังไป
โอเคโอเค
ผมน่าจะดาว
เอาพอแล้ว เลเวลสองปุ๊บดาวเลยตอนยัง
ผมตายแล้วผมโดนแขวนอยู่เนี่ย
มาแล้วพี่มาช่วยแล้ว
ช่วยกำลังไปช่วย
โอเคโอเค มา
ต้องดึงด้วยเฮ้ยเพื่อนก็ล้มมะเนี่ย
อุ้ย รอบนี้เอาเรื่อง
ไปครับผมฟัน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 
เอาอุ้ย
ฟันฟันอยู่ฟันอยู่
ออสโอเคป่ะ
บอสอยู่ไหนวะ
ฮะ
โอเคอยู่นะโอเค
อ๋อเลือดเต็มแล้วโอเค
หา building
ดิวโด
เฮ้ยเอามาทำไมอะ
เฮ้ย
เอามากินกินไงเยลลี่
พี่เพิ่มเลือดให้ตัวเองก่อน มา พร้อม เฮ้ยทำไมปืนไม่ค่อยแรงเลย
ไปปรับไปเปลี่ยนอะไรใช่ไหม
ใช่เฮ้ยแต่ก็แรงอยู่ อ๋อมันยิงรัวได้เฮ้ยแต่แรงสู้อันแรกไม่ได้
ทางนี้ป่ะ ทางนี้ใช่ไหม
ใช่
อ่านี่ไงเราเจอแล้วทุกคน
นี่โอ้โหดาบผมแรงมาก ดาบมันหนักอะเหวี่ยงทีแบบคอหลุดอะ
อือ
เอายิงไม่โดน เฮ้ย
โอ้เยอะนะทุกคน ข้างหน้าเพียบเลย
ไม่รู้ผมลงมาข้างล่างแล้ว
เฮ้ยแต่มีคนหลอยอยู่มีคนหลอยอยู่
อุ้ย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 ผมโดนขย้ำ แล้วผมลงมาเดินเล่นข้างล่าง
รอดยังรอดยังโอเค
เอ้านั่นเพื่อนเฮ้ย เฮ้ยโอ้มียกกองทัพมาพี่กันลิงกันลิง
เพื่อน โอ้โห
มาหาผมเต็มเลยพี่
ที่อยู่ข้างบนกับใครเนี่ย
ฟัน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 
อยู่ผม
โอเค
มีใครเลือดไม่เต็มมาเติมได้นะตรงนี้มีเลือด
อุ้ยอุ้ยอุ๊บ
อุ้ย
โลแตกเลย
ขึ้นบันไดขึ้นบันไดทุกคน
อุ้ยพี่ อุ้ย
ประตูประตูเปิดแล้ว
มาเต็มเลยพี่
อุ้ยพี่ติดอะไรอ่ะ
พี่ดูดิ
ติดใจป่ะ
เฮ้ย ติดใจใครอีกอะคนเมื่อวานแน่เลย
ฮะ ใครอ่ะ
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
นี่พี่เปิดประตูแล้วมามา
ไปเร็ว ไม่เอาข้างล่างเคลียร์ข้างล่างก่อน
อุ้ยอุ้ย
นี่จะปาไปไหนไม่ต้องปา
อุ้ยอุ้ยเพียบเลยเพียบเลย
โอ้โหไม่ทันได้กัน มันบอกกันไม่ไหวว่ะอย่างเงี้ยเฮ้ยนี่ทางขึ้นอยู่นี่
นี่นี่นี่ตรงพี่ตรงพี่ฮอตมา
มาฮอนมา แมน ไปไหน
<laughs> ลุย
เฮ้ยระยะ
อุ้ยอะไรอ่ะ
ฮอนมาฮอนมาตรงนี้
นี่นี่นี่
อุ้ยมันเริ่มมาแล้ว
นี่ไงประตูเปิดละ อุ้ยเพียบเลยตรงพี่อ่ะ
อุ้ยมาอีกแล้ว
อืม โอเค ไหนอะไปไงต่ออะ
น่าจะลงไปข้างล่างปะ
มีอะไรให้กดปะอ๋อนี่ไงกดนี่ไง
ไม่ได้ นี่ไง
โอเค
อะไรวะเนี่ยจะต้องเป็นยังไง
ไหนอะเกิดอะไรขึ้น
นี่ประตูนี้ประตูนี้
อ๋อโอเค เดี๋ยวขึ้นไป
อุ้ยมันออกมาเรื่อยๆเลย นี่เอ้ยประตูนี้เปิดประตูนี้
ไปต่อได้ปะ
มันยังมีอีกประตูนึงตัน
เปิด
อ้าว ไหนประตูตรงไหนนี่
ประตูตรงผมเปิด
มันจะมีสัญลักษณ์อยู่ทุกค่น
นี มาแล้วมาแล้ว
อ๋อนี่ไงโอเค
คอยสังเกตด้วยนะ
อุ้ย
โอเค อุ้ยข้างหลังเพียบเพียบเพียบ
เพียบเลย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 
โอเคโอเคสวย
มีอะไรวะ
1/3 Open the door
เปิดละ
อ้าว
นี่ข้าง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 ซ้าย
นี่ไง
นึกว่าประตูนี้เปิด
เฮ้ยเหมือนมีคนตามมาเลยข้างหลังอะเพียบเลยพี่
ตรงพี่ก็เพียบ ไม่เพียบหรอกแต่มันหนา อุ้ยหนาจัดเลย ต้องใช้ปืนแล้วมั้ง
อย่าลืมเติมเลือดให้ตัวเองด้วย
โอเคสวยแล้ว ตรงพี่ไม่มีอะไรนะ
เฮ้ย
นี่คืออะไร
ผมเหมือนมีระเบิดด้วย
ตรงพี่มีระเบิด
เฮ้ยฮอตตรงฮอตเต็มเลยฮอต
ให้เก็บ
เฮ้ยเอ้าผมมากดปุ่มมีปุ่มตรงเนี้ยกดยัง
กดเลยกดเลย
กดแล้ว
อุ้ยเพียบเลย
เนี่ยเป็นปุ่มเนี้ย
พี่กดไปแล้วฝั่ง
ลองไฟก่อน ลองกดดู
กดอันนี้ไปละ
Maybe the right
อันนี้ก็กดละ
switch next time.
ประตูฝั่งนู้นเปิดเหรอ ข้างบนเหรอ
นั่นน่ะดิ
They're coming.
เหมือนมันต้องกดไปเรื่อยๆหรอหรือมันบอกใบอะไรบ้างพี่ก็ไม่ได้สังเกต
มันน่าจะต้องกดเรื่อยๆ
มันจะมีสัญลักษณ์กับพี่มันมีสัญลักษณ์ทุกประตูเลย
ไปแล้วหรอก
วงกลมพี่วงกลมบวกกลาง
ใช่เหรอ ไม่มีว่ะ
มีวงกลมแล้วบวกตรงกลาง
อ๋อ โอเคงั้นพี่กดผิดแล้วมันต้องอันนี้อ่ะกดละ
มีปะ
อุ้ย
ประตูเปิดไหมแป๊บนึงเปิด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  ข้างบนเปิดนะ
โอเคครับ อะไรอีกสัญลักษณ์อะไรอีก
แล้วก็สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมคว่ำลง
โอเค
โอเคกดละ
เฮ้ยพี่ก็กำลังจะโดน
เฮ้ยมันวิ่งมาทางนี้ว่ะอันนั้นอะ
เข้ามาได้ปะ
เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้
เข้ามาได้อย่าเพิ่งเข้ามา
มันอุดรู
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันอุดรู
อู้มาแล้ว
อุ้ย อุ้ย
เฮ้ย
สวย เออ
เฮ้ยผมโดนดึงเหรอ
เฮ้ย
ฮะ มาแล้วมาแล้วโอเค พี่มาข้างบนแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ยผมโดนขย้ำว่ะพี่ อุ้ยข้างบนเสียง กระหึ่มมาก
อุ้ยตรงพี่อุ้ย เยอะจัดเลยตรงพี่อะ
Come, wretches! An Asrai is never cornered.
อุ้ยดีนะมีคนมาช่วยขอบคุณครับ
ไปเร็วไปเร็วเราจะบุกไปข้างหน้าอย่างเดียว
อืออือ
ทับหน้าจงระวัง
ทับหลังอ่ะ
ระวังแบน
หลังก็หัก
อุ้ยมันโดดมา
แห้งเลย
ทับหลังคนละทับหลังครับ
อ๋อ แบบเงียบสนิทเลยอะแบบไม่มีใครต่ออะไรพี่เลยอะ
อ๋อ
จะบอกไปแล้วบอกว่าหลังหักไง
อ๋อ
นี่ไม่ได้ยินเองอ่ะเออ
เนี่ย เราไม่สนใจน้องอีกแยะ
หูตึงไง หูตึงแล้วเล่นเกมด้วยไง
มาหาแล้วไม่ต้องโดดไม่ต้องโดดมาหาแล้วนี่
อุ้ยอุ้ยหมอผีอะนะ
เปิดด้วยมือ
หมอผีไปหาใครแล้ว
เฮ้ยหาผมไง
อุ้ยนั่นไง โอเคช่วยแล้วช่วยแล้ว
I need help.
เฮ้ยอะไรอะ
ยันเอ้ยพิษ
เมื่อกี้อะไรอะฮอตสีฟ้าฟ้า
อันตีผมอันตีผมอันตีผม
เฮ้ยเอาเรื่อง พี่ลงไปแล้ว
เอ้ยยังไม่ให้ลงจริงๆแล้วอ่ะมัน
ใช่มันให้รอก่อนใช่เราต้องเล่นกันอยู่ข้างบนก่อนใช่ไหมล่ะ
ไม่ให้ลง เออให้รอใช่ใช่ใช่
อ๋อ
โอเคเดี๋ยวร้องบนดีกว่าพี่นนท์
โอ้โหและโอ้โหและเยอะด้วยไง
ใช่ เอ้ยฮอตนั่งคุยกันก่อนฮอตนั่งคุยกันก่อนพี่ว่า
เออเดี๋ยวเออโอเคตรงนี้แหละ
โอเคโอเคขอบคุณนะ
เอ้ยนี่ดิขนาดตัวเล็กยังอยู่กับเราเลยตัวเล็กยังไม่ลง
<laughs>
โอ้ยเกิน
<laughs> ขนาดตัวเล็กยังไม่พักดีเลยอะ
แล้วพี่ลงมาทำไม โอ้แล้วเมื่อกี้ไม่มีใครช่วยพี่ด้วยนะ อย่างเยอะอะ
ขนาดตัวเล็กยังไม่พักดีเลยอะ
อันนี้เล่าของจริงพี่นนท์
A Globadier, hold your breath and
พี่ลงมาข้างล่าง
เสียงมันเยอะจังวะ
เออจริงๆเขาไม่ให้ลงจริงๆเขาไม่ให้ลง
Kruber, carry their blow.
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ผมมาแล้วผมอยากผ่านอุ้ยพี่
อะไรอะ
ผมดาวผมก็โดดลง
ทำไมอะ
เอาดาวได้ไงอะ
มาปุ๊บแล้วมัน ผมโดดลงมาไว้สูงจัด
ทำไมไม่ซื้อสด
แล้วพี่นนท์
พี่
ทำไมไม่ซื้อสดอ่ะ
ซื้อสดแล้วไม่ได้ผมไม่มียาด้วยพี่
โดดลงไปเหรอเมื่อกี้
ใช่ก็กะว่ามันไม่เป็นอะไรไง
Respite.
นึกว่าไม่มี fall damage ใช่ไหม
ใช่
I'm
แอกเลยเมื่อกี้
เรียบร้อย <laughs>
เอ้ยอะไรเนี่ยเอ้ย กำลังดูยาเลยว่าจะใส่ครับ
โอ้พี่ว่าตรงนี้บอสแน่เลยวะ
โอ้มันตรงนี้มันจัด นัว นัวจัดนัวจัดนัวจัด
นั่นไงพี่ว่าแล้ว ทุกคน
ไป
บอส
พี่ไปไหนแล้วอะ มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยแล้วผมโดนยิงรัวเลย
อุ้ยอุ้ย
ของพี่ผมยิงรัว
ดู pattern มัน จำ pattern มันไว้มันจะสู้แบบไหน
เฮ้ยหมดแล้วผม
เฮ้ยมันจะตายแล้วเนี่ย
ใช่
เฮ้ยจะตายแล้วโอเค
ตาย
เฮ้ยก็ไม่ยากเท่าไหร่นี่หว่า
เออ
ไม่ผมไม่ยากเท่าไหร่เลยดิผมยิงกันรัวๆเลยอะปืนอะปัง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 เลยอะ
<laughs> ตรงนี้เติมกระสุนได้
เติมละเติมละ
เฮ้ยข้างหน้าเสียงไม่ค่อยดีเลยอะ
ทำไมอ่ะ ไม่ใช้ลำโพงริเวอร์หรือเปล่า
ไม่รู้อะ เฮ้ยไม่ใช่
อุ้ย ผมลงมาละ ผมไม่รู้มันคืออะไรแต่ผมลงมา
เขาไม่ให้ลงเขาไม่ให้ลงเขา
เฮ้ยนี่ เฮ้ยอันนี้ยังไงอะ
ผมอยากเจอ ผมอยากเจอผมแบบ
ขึ้นไม่ได้เลยฮะ
นี่ต้องยังไงนะ
คืออะไรมันคืออะไรนี่คืออะไรเนี่ย
อุ้ย
ถ่ายรูปฮะ
เลือดลดปะไม่ลดนี่หว่า
เอา เฮ้ยมันมาแล้ว อ๋อนี่ด้านข้างมาเพียบเลยพี่
ให้เราป้องกันหรือเปล่า
อ๋อนี่ไง stay inside นี่ไง
นี่ไง
โอเคโอเค
ให้เราอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็สู้ ป้องกันไว้
ป้องกันไว้ป้องกันไว้
ได้เลย
ผมยิงเพื่อนไง
โอ้ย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 
ฟันแขนหักขาหักไปหมด หัวขาดยังไงก็ไม่รู้ฟัน
อุ้ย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 
เฮ้ยผมโดนเหรอวะผมบล็อกได้อีกครั้งเดียวเองเกาะแตก
ได้ครึ่งหลอดแล้ว
โอเคโอเค
ยอด เจอกันเจอกัน ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
อยู่ไหน
ยิงยิงยิง
ข้างหลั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 งใครไม่รู้อุ้ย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  โอ้โห
ฟันไปแล้วฟันไปแล้วฟันไปแล้ว
โอ้โห เดี๋ยวพี่เติมยาก่อน
รอเลยรอเลย
อุ้ยเพียบเพียบ เพียบ อุ้ยเยอะเยอะเยอะ
ผมฟันไปแล้วฟันแล้วฟันแล้วมีอะไรอีกไหม
โอเค
อุ้ยอุ้ยหน้ามืดตามัว
เฮ้ย 80%แล้วทุกคน
มันลงมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมันลงแล้วเออนี่หัวขาด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันลงมา
อุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ย
นี่คืออะไรวะพี่
ไอ้กระสุนหมด
อุ้ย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 
ผมเวียงแล้วผมเวีย
โอเค
งดาบ
อุ้ยอุ้ยพี่โดนเลี้ยว
ผมเห็นแล้วเฮ้ยมันหายตัวได้มันหายตัวได้มันหายตัวได้นะ
อุ้ยเนี่ยอุ้ย
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
อุ้ยขอบคุณครับใครเพิ่มขึ้นนี่ นู่นต้องออกทางนู้นทุกคน
ไหน
อ่ะที่มันชี้อ่ะ
ไปดิ
มาแล้ว
Escape ไปเลยครับทุกคนไปเร็ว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 
เฮ้ยตัวน้อยมันหันมามองผมด้วย
เขาจงรักภักดีกับเราไงนี่ขนาดเราไม่ใช่โฮสนะเนี่ย
ใช่
นั่นน่ะดิไม่ค่อยจะตาม host เลยอ่ะ
แน่นอน
<laughs>
โฮสแบบชอบไปไหนไปก่อน
<laughs> โอเค
ว้าว
จบไปในเอทสองฮะ
น่าจะ น่าจะผ่านด่านสองแล้ว
แอคสองอะ
แอคสองแอคสอง
อ๋อ
ลอรี่
ไม่ใช่แอคสองแอคหนึ่งแต่ด่านสอง
อ๋อเลเวลสอง